อะไร
ไปดีๆไปดีๆดีๆ
อันนี้เป็นอะไรลูกบอกป๊าป๊า
กันพ่อ
อะไรนะ
กันพ่อ
การ์ดวันพ่ออันนี้ให้เนื่องจากวันอะไรลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วให้ได้ยังไงเหรอลูก
ก็ให้มาเฉยๆ
อ๋อรักป๊าป๊าไหม
อ่านให้ฟังหน่อยสิเขียนอะไรมา
อ่านให้ป๊าป๊าฟัง
ไม่ได้เขียนอะไรมากมาย
เขียนอะไรข้างในเขียนอะไร เขียนอะไรครับ
เขียนตามที่ครูบอก
เขียนว่าอะไรลูก เขียนว่าอะไร
ไม่เอา
เอามาอ่านแล้ว
ฉันอะไรฉันอะไรป้าเขียนอ่านลายมือหนูไม่ออกลูกไหนดูดิ
มาอ่านแล้ว อ่าน
ได้ฉันรักพ่อที่สุด
อะไรนะ
ฉันรักพ่อที่สุดเขียนตามแต่เขียนตามที่ครูบอก
แล้วก็อะไรอีก แล้วนี่อะไรอยู่อะไรลูกอะไรอีก
คนพ่อ คนเดียวค่ะ
โอ้โหมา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 หาคนนี้
ไม่ใช่ไปเลย
โอ้โหคนนี้น่ารัก
ว้า
โอ้อุ้มทุกวันเลย
เจ็บ เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
จุ๊บจุ๊บ
สวยจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปกินข้าวไปไหม
ว้าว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 
ให้การ์ดป๊าป๊า พาไปกินไอติมชามใหญ่